แล้ว ใครที่จะร่วมบังสกุลนะครับมีญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับถ้าอยากจะบังสกุลนะครับก็ไปเขียนรายชื่อได้ที่โต๊ะด้านหลังนะครับหรือจะร่วมทำบุญกับเรานะครับเงินทุกบาททุกสตางค์วันนี้เหลือจากถวายพระแล้ว เราจะถวายให้กับ หลวงพ่อบุญมีวัดวังยาวเพื่อไป ถมดินสร้างเมรุ ให้กับวัดนะครับเพื่อ ในอนาคต พี่น้องญาติพี่น้องของเราจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับเมื่อวาน ชื่อบุญช่วยไทยแก้วนะครับอยู่ท้ายหมู่บ้าน ทีนี้ แกก็ไม่ค่อยจะมีเงินมีทองนะครับในญาติพี่น้องก็ เรียกว่าไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยตอนแรกไม่รู้ว่าจะไปไหน ก็คุยไปคุยมาเขาอยากไปวัดหนองไผ่ เพราะว่าวัดบางยาวไม่มีเมรุ ก็เลยย้ายไปตั้งสวดที่วัดหนองไผ่
ได้ขึ้นสู่อาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขออนุญาตเข้าสู่ลำดับพิธีทางด้านศาสนาต่อไปนะครับ ครับขอเรียนเชิญพันเอกบุญเพิ่ม เรียบร้อยแล้วต่อไปผมขอเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้โปรด อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสะระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสะระเน ติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสะระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
สรณัง มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามิ สังคัจฉามิตติยามิพุทธัง คัจฉามิตติยามิธัมมังสนัง มะกาติตา ส วารานุภาเว นะโมกาลาสเตเจนวิเน สงจาตุมหาราชิกานัง นางสาตังสุตวานา วติงสาเทวาสาตมโนสาเวสุงสา เวสุงยามานัง สุตวาตุติตาเทวาสาตมโนสาเวสุงตุติตานัง ตินัง นางสาตังสุตวาปรณิมิตวัสวัตติเทวาสาตมโนสาเวสุงปรณิมิตวัสวัตติ สาตมโนสาเวสุงเอตัมภะคะวะตา อิสิปะเนมิกตาเยอนุตตรังธัมมจักวะ รัมมุนา